ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอส พี Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นนิสสัน NAVARA เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับนิสสัน NAVARA นะคะ เป็นแม็ก แอล จี รุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะขอบ สิบเจ็ดคูณแปด นิ้ว ออฟ ยี่สิบหก รู ร้อยสิบสี่ ส่วนยางก็จะเป็นยาง NEXEN นะคะ ไซส์ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นรุ่น อาร์ เอช ห้า นะคะ ขอบค่ะสำหรับนิสสัน NAVARA ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก แอล จี ห้าศูนย์ห้า นะคะ ขอบ สิบเจ็ดคูณแปด นิ้วนะคะ ออฟ ยี่สิบหก รูร้อย ส่วนยางก็จะเป็นยาง NEXEN นะคะ ไซส์ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ รุ่น อาร์ เอช ห้า นะคะ เป็นดอกละเอียดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้านิสสัน NAVARA มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน เอส พี Max ค่ะสวัสดีค่ะ